สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากิน ผัดเห็ดหลินขาวใส่น้ำมันหอยนะจ๊ะเนาะก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจและก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจึงได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ามื้อนี้กินข้าวเจ้าข้าวสวยเด้อจ้าเด้อ มากินนำกันเลยพี่น้องมาเลย ผัดน้ำมันหอย จินก็จะใส่พริก นี่ ใส่ให้มันมีน้ำน้ำใส่พริกสดน้ำพี่น้องมา เห็ดกรุบๆเลย เจียวกระเทียมให้หอม เจียวกระเทียมกับพริกให้หอมแล้วก็เอาเห็ดลงเลยเนาะจ๊ะเนาะโอ้แซ่บๆเลย จินใส่น้ำน้ำจะได้สดแล้ว <laughs> น่าจะเป็นแกงเห็ดมันเป็นผัดเห็ด จินมักกินมากเลย เอาไปหนึ่งนะจ๊ะเนาะอุ้ยหนึ่งจิ้มแจ่วคือแซ่บ เห็ดนางรมใหญ่กับแซ่บพี่น้องเอามาผัดเบิ่งเด้อแซ่บ หนึ่งเห็ดจิ้มแจ่ว เดี๋ยวจินสิลองเห็ดเบิ่ง มาจ้ามากินข้าวนำกัน ดอกกำลังกินเลย ดอก เห็ดลิ้น แซ่บมากพี่น้องเอ้ย มานะ ผัดเห็ดต้องกินกับข้าวเจ้า เห็ดดอกงามๆเลยกำลังกินเลย จินซื้อมาจากแมคโครนะจ๊ะเนาะแซ่บๆเลย เห็ดในป่าในโคกบ้านเฮาก็อยากกินนะแต่เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมี เอามาแกง อร่อยมากพี่น้องเอ๋ย มันกรุบกรุบกรุบดี เดี๋ยวจินจะซื้อเห็ดนางรมใหญ่มาผัดก่อน นึ่งจิ้มแจ่วคือสิแซ่บนะพี่น้อง เห็ดหมูกระทะเนาะเห็ดโอ้สุดยอดเลยแหละเนี่ย อ่อนดีๆ โอ้สุดยอด แซ่บอีหลี แซ่บจริงๆ มันสิมื่นรสแดดรสแดด กินตักข้าวอีกก่อนพี่น้อง อร่อยมาก จินไปเติมข้าวเลยพี่น้อง <laughs> แซ่บพี่น้องเอ้ย เห็ดมันอ่อนดีแหม บ่ได้กินเห็ดอยู่โคกก็กินเห็ดแมคโครเลย กินเห็ดแมคโครก็อร่อยเหมือนกันอะ แซ่บอีหลีพี่น้อง กรุบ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 เลย เกือบหมดเลยพี่น้อง จินซื้อมาแพ็คหนึ่ง 49 บาทนะจ๊ะเนาะ แซ่บมาก กินกับข้าวสวยนะจ๊ะ สำหรับคลิปกินผัดเห็ดหลินใส่น้ำมันหอย จินก็ฝากไว้ส่ำนี้นะจ๊ะ จั่งใดจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจและก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย